ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับ BP ห้าสิบ นะฮะวนกลับมาให้ซื้อแล้วนะครับใครที่กำลังเล็งอยู่นะว่าจะซื้อตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยซื้อเลยนะครับแต่ใครที่กำลังแบบว่าสงสัยอยู่ว่าจะเอาดีไหมเจ้าตัว BP ห้าสิบ เมื่อก่อนมันก็โกงเมื่อก่อนมันก็ดีนะตอนนี้เล่นได้ไหมควรจะเก็บไหมนะครับคลิปนี้มีคำตอบแบบละเอียดเลยผมเอาไปลงแรงให้ดูแบบจริงๆเลยนะครับว่ามันไหวไหมไหวแค่ไหนยากง่ายยังไงโอเคงั้นเราเดี๋ยวเข้าไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับว่าเจ้าตัว BP ห้าสิบ นะครับตัวนี้จะไหวหรือเปล่านะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะต้องลองไปเสี่ยงดูไปรับชมกันเลยฮะ
ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมถูก รวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูก ไว ปลอดภัย สามารถเติมได้ที่ ไลน์ แอด Golden Termgame มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก ไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden Termgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ
มาครับผมนูกทาวครับด่านใกล้ฮะโอ้แต่ BP ห้าสิบ ไม่กลัวนะต้องบอกว่าในสมัยก่อนเดี๋ยวตอนนี้มาดูกันฮะอ่าฮะปาดเข้าไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดมีคนเล่นหนึ่งหนึ่งเจ็ดด้วยโอ้โหอันนี้ถือว่านับถือชอบมากครับใครที่เล่นปืนนอก meta เนี่ยโอ้โหค่อนข้างจะโดดเด่นโดดเด่นนะฮะปืน meta มันกึ๋มกึ๋ยฮะนี่ก็ใน rank นะครับช่วงนี้ดี rank ด้วยคนโหดๆมันเยอะนะครับแต่ก็ยังมีคนเล่นอย่างไอตัวกันดั้มเมื่อกี้ก็ อาร์ พี ดี ใช่ไหมใช่ไหมถ้าผมดูไม่ผิดนะครับหรือไม่ได้โหลด skin เออแล้วก็มีตัวเล่นหนึ่งหนึ่งเจ็ดแต่ต้องดูว่าท้ายเกมจะเปลี่ยนปืนว่ะ <laughs> แต่เราเนี่ยยิง BP ห้าสิบ ยาวๆครับผมยิงยาวเลยไม่เปลี่ยนแน่นอนครับมาเด้มาเด้ข้างหน้าครับโอ้โหเฮ้ยมันมีเห็นนะเมื่อกี้เกือบมันเกือบนะมันเกือบจะสลดแล้วเมื่อกี้มานี่มีข้างบนนะครับมีตัวข้างบนอยู่ไหนเอ่ยไปไหนวะโอเคอยู่บนไดโบะเรียบร้อยฮะโบะเรียบร้อยฮะมาหรือเปล่าเอ้ยกันดั้มมันพลิ้วจริงนะลูกซองกันดั้มเนี่ยแม่ก็มาเอาเอาปืนกุ๊กกูสามนัดนะฮะหันเจอหน้าป๊อกป๊อกป๊อกนะฮะปืนกุ๊กกูอยู่ไหนเอ่ยอ่ะฮะไปครับ วี เอ็ม พี เนี่ยก็โดดเด่นนะแต่ผมรู้สึกว่ามันมันไม่ได้มันไม่ได้โดดเด่นเท่า ยู เอส ไนน์ อะสำหรับผมนะส่วนตัวเออผมคิดว่า ยู เอส ไนน์ มันโดดเด่นมาก ไปครับ ปาจรวดเปิดมาเลย ulti จังหวะนี้สาดเข้ามามาเด็ ใครก็มาผมมี ulti ครับผมไม่เคยกลัวครับผมมี ulti อ่ะ ไม่กลัว มี ulti ละห้าวครับ นี่อ่ะมี ulti ละห้าวมี ulti ละห้าวกันด้ามเหมอ เฮ้ยเดี๋ยว กันด้ามเหมอ เฮ้ยเดี๋ยวหลังเข้าเอ้าไม่ได้ยินได้ไงอ่ะ มาใหม่ เฮ้ยมันหลบไปได้แล้วนะอันนั้นอ่ะ มานี่ดิมานี่ดิ ไอพีบีเออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กันดั้มเขาซิ่งอยู่นะแต่ว่าตัวมันเห็นง่ายนะ ไอตัวมันเตี้ยมากกันดั้มโคตรน่ารักกับ size mini อะ อะไรก็ไม่รู้นะ เอออืมป่าไปเลยป่าไปเลย มาไหม ก็มาดิ ผมกดสไลด์ไม่ค่อยติดแฮะตอนนี้ปุ่มเพี้ยนๆไงไม่รู้ต้องมานั่งปรับปุ่มใหม่เอ้าเดี๋ยวหลังค่ะโอ้โหแล้วโคตรไกล ลูกซองสมัยนี้นี่คือยิงไกลมากนะฮะ เออแล้วบวกกระดานนุกทาวด้วยนะโอ้เรียบร้อย จังๆอันเนี้ย เออเรียบร้อยฮะ ไงเอ่ย ข้างบน เอ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยแม่งสองเม็ด เริ่มนะครับเริ่ม <laughs> มีตัวใช้ปืนไฟนะแมนโอวอร์นะ ต่อให้ไม่ไม่ค่อยมีคนเล่นแต่ก็ยังโกงอยู่นะครับแมนโอวอร์เนี่ย แล้วไงอ่ะวัดกับผมใหม่ได้ พอเราเริ่มใหม่ได้เสมอได้เสมอมาเด ไหนเอ้ยโอ้โหแล้วมารับตีน ข้างหน้าเออ มาไหมมาอีกเกิดอีก ยิงทะลุไปเลย ยิงไปเลยยิงไปเลย ไม่มีนะ เฮ้ย เขาเกิดไหนกันแน่วะเนี่ยเอ้า เอ้ามันเกิดไหนกันน่ะงง โอเคครับจบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับตาแรก โอ้โหเราไปต่อกันที่ตาที่สองกันเลยดีกว่านะเพื่อความเร็ว
One hour later.
มาครับผมเข้าสู่ตาที่สองครับได้เป็นนุกทาวเหมือนเดิมครับแต่ส่วนของตานี้นะฮะผมก็จะพูดไปด้วยแล้วกันนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยรับชมคลิปไปแล้วกันนะมันก็เหมือนเดิมแหละนะฮะ BP ห้าสิบ นะครับเป็นอีกปืนหนึ่งที่ดีนะครับนี่พูดถึงตัวปืนนะยังไม่ได้พูดถึงตัว skin นะครับเพราะว่ามันต้อง relate กันนะครับถ้าใครจะซื้อ skin เนี่ยก็ต้องดูที่ปืนว่าปืนมันดีหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะตัวปืนนะครับ พูดกันตรงนี้เลยว่ามันค่อนข้างดีดีมากๆเลยนะครับผมลั่นเร็วมันนิ่งมันกระสุนเยอะมันโอ้โหมันโอเคแต่แต่แต่ณปัจจุบันนะครับ มันเบา เมื่อเทียบกับปืนหลักๆอย่าง วี เอ็ม อ่าจริงๆแล้ว วี เอ็ม พี อ่ะมันไม่ได้แรงแต่แค่ time to kill มันเยอะมากๆนะครับผมแล้วมันนิ่งแบบโอ้โห นิ่งเหมือนโปรอ่ะนะครับ วี เอ็ม พี อันนั้นมันเกินนะครับผมแล้วก็ยกไวโยกไวคือทุกอย่างอ่ะด้วยด้วยความเป็นมันอ่ะนะด้วยความเป็น meta นะครับก็ประมาณนั้นอ่ะคือบางทียิง สี่ห้า นัดก็จริงแต่แบบเหมือนยิงสามนัดแบบแบบแล้วเดียวหายแต่แม่งขึ้นห้านัด เนกอะป่ะบางทีเหมือน โดนยิงไปแค่ สองสาม นัดเองนะแต่ทำไมมันขึ้นห้านัดนะครับนั่นคือ วี เอ็ม พี นะครับแล้วก็ ยู เอส ไนน์ นะฮะมันแรงคือปืนพวกนี้มันแรงนะครับ B อ่าเจ้าตัว BP ห้าสิบ ตัวเลย drop ลงไปเลยนะครับก็ นี่คือตัวปืนถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับ แต่คุณต้องยอมรับว่ามันเบา อนาคตไม่รู้นะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปทุกคลิปทุกครั้งที่ผมพูดเกี่ยวกับปืนแดงนะฮะ ปืนไหนลั่นไวปืนนั้นจะเล่นได้เสมอต่อให้มันจะเบาต่อให้ meta จะเปลี่ยนถึงขนาดนี้นะครับก็ยังเล่นได้เสมอนะครับอย่าง Fennec อะไรเงี้ยทุกวันนี้ก็ยังเล่นได้ผมรับประกันเลยนะครับพวกปืนลั่นไวทั้งหลายนะครับ ยังไงก็เล่นได้ต่อให้มันจะยิง ห้าหก นัดมันก็ยังเล่นได้ครับเพราะว่ามันมัน สามารถที่เข้าประชิดแล้ว time to kill มันดีนะครับผม BP ห้าสิบ ก็เป็นอีกปืนหนึ่งที่เป็นแบบนั้นแต่ถามว่า skin มันจำเป็นไหม ผมผมพูดตรงนี้เลยนะไม่อวยเกมนะครับไม่จำเป็นครับ BP ห้าสิบ ถ้าจะซื้อเพราะความสวยงามซื้อเพราะสะสมซื้อเพราะชอบตั้งนานแล้วอยากซื้อซื้อเลยนะครับนะฮะแต่ถ้าจะซื้อเพราะว่าใช้งานกะเล่นระยะยาวไม่ต้องครับ BP ห้าสิบ skin ปกติ ก็โหดครับ นะด้วย sight dot ของมันที่มองค่อนข้างง่ายนะครับไม่ได้มองยากยิงได้ทุกระยะนะครับผมเล่นได้สบายบรื๋อนะฮะไม่จำเป็นต้องมี skin แดงด้วยซ้ำ แล้วอีกอย่างข้อเสียของ skin แดงนะครับเมื่อเราสังหารศัตรูนะครับมันจะมีเอฟเฟกต์ตอนตอนตอนศัตรูมันตายอะเนาะก็ประมาณนี้เห็นไหมซึ่ง เวลาศัตรูมันซ้อนกันหลายๆตัวเนี่ยค่อนข้างจะลกสายตาเลยทีเดียวนะครับผมก็ นี่ก็คือข้อเสียของปืนแดงหรือปืนส้มหลักๆนะเออพวกปืน mythic หรือว่าปืน legend นะครับมันจะเป็นประมาณนี้เออก็ต้องยอมรับให้ได้ด้วยว่ามันไม่ได้มีข้อดีข้ออื่นมาทดแทน นะครับที่มันที่เกี่ยวกับการเล่นนะความสวยไม่นับนะความสวยนี่คือผมผมให้สวยมากเออถ้าเป็นสายสะสมนะแต่สายเล่นไม่จำเป็นครับ แค่ sight dot ดีขึ้นมานิดนึงสำหรับผมอ่ะนอกนั้นนี่เล่น skin ธรรมดายังดีกว่าเออถ้าแบบว่า งบน้อยๆอ่ะเก็บไปไปเอาเก็บเงินไว้ซื้อปืนที่มันจำเป็นดีกว่าเนี่ยก็ประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับ BP ห้าสิบ สำหรับอ่าสรุปให้แล้วกันสายสะสมซื้อเถอะครับ มันสวยนะครับยังไงก็ต้องซื้อเพราะสะสมเนี่ยนะครับแต่ถ้าสายเล่นนะฮะเน้นใช้งานระยะยาวหรืออะไรเงี้ยไม่จำเป็นครับเล่น skin ธรรมดาดีกว่าแล้วตอนนี้ปืนมันก็ไม่ได้เป็น meta ด้วย นะครับก็นั่นแหละประมาณนี้นะครับไม่จำเป็นต้องซื้อจบ แต่ถ้าปืนไหนจำเป็นต้องซื้อเดี๋ยวบอกเอง <laughs> จริงๆทำคลิปรวมไปแล้วนะ ก็ลองไปดูได้นะครับ เกี่ยวกับคลิปรวมปืนแดงอะไรพวกนี้นะ ผมทำบอกไว้หมดแล้ว ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กระบอกเนี่ย ที่จำเป็นที่ต้องซื้อจริงๆ ถ้าแบบว่ามันมันจะต้องเสียเงินเนี่ย มีอยู่ประมาณ สามสี่ กระบอกเองมั้งถ้าว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ เออที่ผมรีวิวไปนะ มีประมาณ สามสี่ กระบอกเท่านั้นเองนะครับ ที่มันจำเป็นจริงๆอ่ะนอกนั้น ถ้าคุณไม่ใช่สายสะสมไม่ต้องซื้อครับเล่น skin ธรรมดาดีกว่านะครับผม อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ เข้าสู่เกมมันนะฮะ ฉีดยาไปครับผม ข้างหน้ายังไงเอ่ย ฮึบ ไปเอียนแม็ก ตอนนี้โดน โอ้โห แม่งเอ้ย War Machine ก็มาดิ มาดิครับ อย่าห้าว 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 ให้ผมได้ตั้งหลักก่อนเฮ้ย เรียบร้อยครับ แพ้ห้าสิบสามต่อร้อยห้าสิบครับ ค่อนข้างหนักครับ เพื่อนที่อันดับโหลมันอะไรของมันวะน่าโอ้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ บี พี ห้าสิบ สรุปให้ก็คือไม่น่าซื้อนะฮะ ใครอยากจะซื้อก็ซื้อ แต่ถ้า ฟังคำแนะนำผมเนี่ย ก็อาจจะดีสำหรับท่านหรือไม่ดีก็ได้ก็แล้วแต่ลองคิดดูนะครับ ชีวิตใครชีวิตมัน <laughs> แค่มาแนะนำเฉยๆสำหรับมุมผมนะ ประมาณนี้ไว้เจอใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย รักนะ จุ๊บๆ